อาวุธเหงาอาวุธเหงา อาวุธเหงาจะขึ้น5ไหมหุ้ยอันนี้คุณเบนเขาขึ้น4ไปแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะกดตีบวกนะครับเพื่อนๆทาริสนะครับเอาขึ้นบวก7นะครับอันนี้เอาขึ้นบวก7แล้วก็เดี๋ยวจะมีอาวุธเงาด้วยนะครับอาวุธเงาจะขึ้น5หรือเปล่านะครับอาวุธเงานี่มันไม่ค่อย มีเอฟเฟกต์ให้เราลุ้นเนาะคือกดติดก็ติดเลยไม่ติดก็คือหายไปเลยเนาะก็ฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะกันนะครับผม ใครที่มาดูย้อนหลังก็สวัสดีนะครับ อันนี้ไม่ใช่ตัวผมนะต้องบอกก่อนเป็นตัวของคุณเบนซ์นะครับเป็นคนในกิลด์ของผมแหละดูตั้งชื่อนะครับเมียน้อย 4em สุดยอดเลย very good นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะใช้สูตรไหนดีนะครับแต่ก็ขออนุญาตนะครับคุณเบนซ์ขอใช้เอ็ดก้าแล้วกันนะครับขอใช้เอ็ดก้าแล้วกันไม่รู้ว่าคุณเบนซ์จะเก็บเอ็ดก้าอุ้ยมีเอ็ดก้าเยอะเลยคุณเบนซ์ ขอสักหนึ่งอันแล้วกันนะครับขอเอาไว้ใช้ตีบวกนะเพราะว่าช่วงนี้ผมใช้เอ็ดก้าในการตีบวก <laughs> นะครับโอเคครับคุณเบนซ์เราขอแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงนะแต่ว่า อุ้ย เอาไว้เยอะแยะเลยเนี่ยเอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวขอถอดอันที่ไม่ได้ใช้ก่อนละกันนะครับ ตัวนี้ คุณเบนซ์จะเอาจริงๆคุณเบนซ์เล่นทาริสทองอยู่ไม่ใช่เหรอครับ คุณเบนซ์เล่นเป็นซากาเลตแพนทอมอยู่ไม่ใช่เหรออันนี้ทำไมใช้เป็นอันนี้นะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> แต่ก็มาลองดูครับถ้าขึ้น7ก็ดีนะครับจะได้ปลดรีไฟ ขั้น2ได้นะครับ เอานอตเทลกิตไปขอถอดออกก่อนนะอันไหนที่ไม่ได้ตีนะครับ เฮ้ย มีดค้างเหรอ ในตัวทำไมมันถือมีดอยู่อันนึง เฮ้ยนี่ไง นี่ไง อ๋อนี่คือเหตุผลที่ทำไมมีดตอนที่เราส่องตัวสงครามมหาเทพอะทำไมมันมีมีดติดมาอันนึงอ๋อเป็นงี้นี่เอง คือมันเป็นพื้นฐานของตัวแอดมีดปะแบบว่า skill มันเปล่าวะก็ไม่รู้เหมือนกันนะที่ ใส่มีดได้อีกข้างหนึ่งอะมีดเลยค้างอยู่มีดเดียวเนี่ย โอเคครับ ไปเลยดีกว่า พร้อมแล้ว เอ็ดก้านะเหมือนเดิมครับอ้าวฮองเกเฮนสวัสดีจ้าแล้วก็
In the desert,
อเดลใช่ไหม
there's no telling what danger lurks in the desert.
เป็น
There's no telling what.
In the desert, there's no telling what danger lurks behind the next dune.
อูเดเหรออัตเรเหรอไม่รู้เหมือนกันนะโอเคครับ พร้อมนะ มีผู้ไหม มีผู้ด้วยอ่ะ สูตรนี้ผมทำให้มีดผมบวก7นะแล้วก็ประดับผมสีทองเนี่ยขึ้น6ปึ๊บ โอเคครับ จะโดดแล้วนะ3 2 1ปั๊ม อายา อันนี้ไม่ติดมันอาจจะอาวุธเงาติดก็ได้นะก็ไม่เป็นไรคุณเบนซ์ คงไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าคุณเบนซ์ยังไงเล่นก็เล่นสกาเลตอยู่นะเดี๋ยวต่อไปตีอาวุธเงาดีกว่า อาวุธเงาเอาเมืองไหนดีอ่ะเพื่อนๆ ตีพายอนเนาะ ได้เลย คือเงา5เพื่อนๆต้องบอกก่อนเงา5ขึ้นยากนะครับอาวุธเงาเนี่ยหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่ามันขึ้นยากใช่ป่ะ เอาง่ายๆคืออันเนี้ยมันเป็น IV นะครับมันเป็น IV แล้วมันแพงมาก มันแพงมากใช้90อันนะครับใช้90อันเลย เนี่ยครับตีไปอันละ10,000เนาะ 10,000แล้วกันนะครับคูณ90ก็900,000ผมจะคูณทำไมวะเนี่ยเพิ่มสูตรมาอีกตัวนะครับก็900,000เลยคลิกละ1 ล้านดีกว่าตีไปนะครับ ก็แพงมากๆแหละนะครับถ้าไม่ติดก็ ขออภัยคุณเบนซ์ด้วยนะฮะ <laughs> เดบิตะคุงนักพังไอดีไออ๋อง <laughs> ผมไม่ได้ตีนานแล้วว่ะลุ้นว่ะก็ถ้าอัพเป็น5ได้นะครับ ก็ยังไม่สุดสำหรับสายเบิ้ลนะเพราะว่าคุณเบนเขาเล่นเบิ้ลต้องทำ6ให้ได้ ยังไงมันก็ต้องตีนะครับเพิ่มอัตราการเกิด double attack คือต้องทำ6ให้ได้อ่ะคุณเบน เอาวะ เอาละนะครับ ไป5วินะ ขึ้นยากจริงๆถ้าขึ้นแล้วขิงได้เลยเนี่ย มันไม่แปลกเลยที่คนแบบติดแล้วจะมาขิงอ่ะเพราะมันยาก เอาเลยครับ5 4 3 2 1ไป เฮียล้มเหลว1 ล้านคุณเบน <laughs> ผมขอโทษ <laughs> โอ้โห ผมกดตัวไหนให้คนอื่นแม่งไม่ติดเลยอ่ะโอ้โหยากโคตรๆ1 ล้านเรียบร้อยคุณเบนขอโทษนะ <laughs> ก็นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตีบวกนะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็ เป็นตัวของเพื่อนนะครับให้มากดทาริสนะครับบวก7ไม่ติดอีกอาวุธเงาจะขึ้น5ก็ไม่ติดอีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ YouTube